สวัสดีค่ะ พี่น้อง มาเบิ่งเห็ดเด้อมาเบิ่งเห็ดเด้อนี่ เห็ดน่ะหลายโลดเบิ่ง เห็ดทั้งนั้นเลยนี่นะ แล้วก็เห็ดอันนี้ก็เห็ด กำลังอ้อ ผู้หลายแท้ คุณนะ เขาเตะทิมผู้ก็หลาย คุณนะ เห็ดดินได้นี่นะ หลายโลด เด้ หลายแท้พุ่น พุ่นนะ กำลังอ้อเห็ดนะ เบิ่งดู ตะมุตะมิก็มี กำลังอ้อ หลายอรด พอดีย่างอัน อัน ข้างโรงเรียน ไปโรงเรียนแล้วผัดอันนี้ เห็ด นี่นะมนเตะทิมเมื่ออันสองมื้อก่อนนะ เห็ดน่ะหลายโลด นี่ เห็นปะ เห็นนี่ปะ นี่ไงเห็ดนี่ก็กินได้ได้นี่ กินได้อันเนี้ย แต่ว่ามันไม่กิน เอาไว้คือเก่า เพราะว่าหลายแล้วตะตู้เย็นน่ะหลายแล้ว ก็เลยอัน ไม่ได้อัน ป่าข้างๆโรงเรียนนี่แหละก็เลยไม่ได้เก็บมีเก็บเพราะว่า ขี่รถผ่านก็เลยถ่ายให้เบิ่ง ขี่รถผ่านก็เลยถ่ายให้เบิ่งเพราะมันเป็นเห็ด สงสัยมันเป็นป่าเก่าเห็ด เห็ดลายอยู่ มันนี่ นี่ เห็ดลายอยู่ นี่ กินได้เบิดละจ้ะเห็ดหมดนี่นะ มันเป็นป่างามอยู่ เป็นป่าที่เสียน สิได้เห็ดหน้าป่านี่นะ เอองามงามงาม เนี่ยเห็ดมันก็ละอ้อตามนี่ ตามนี่ นี่หลายแท้ มึงดู จักเห็ดเผือนี่นะ จะมันเป็นเห็ดเผือ หลายโลด มันคือเห็ดเผือนี่นะพี่น้องรู้จักอยู่บ่ มันคือเห็ดเผือ มันคือเห็ดอะไรใครรู้จักมั่งบอกด้วยเด้อ นี่หลายโลด หลายรถ ได้แต่ดอกงามๆ พอดีอันขี่รถผ่าน ผ่านป่าที่สิไปอันเฮิร์นแล้วก็เลยอัน มาถ่ายเห็ดถ้าเบิง เห็ดตอนนี้ก็หลายหลาย อ้อใหม่ๆกำลังอ้อใหม่ตุปูติปีฝนมันตก ฝนตกเมื่อวานนี้ นี่ทางเราลงไป ทางเราไปอัน ฝนตกสมือฮันละวะมีมันเมื่อวานเนาะตกตกยามมื้อคืนยามมื้อคืน ทางนี้เรากลับบ้าน ที่เราไปบ้านเฮา เฮ็ดหลายรถ จะปูจะปีอยู่เห็นบ่นะ เนี่ย ตุปูติปีอยู่เห็ดนะ นี่ก็เห็ดนี่ นี่ก็เห็ดนี่ เห็ดนี่ก็กินได้ด้วยนี่ นี่ นี่ก็เห็ด นี่ก็เห็ดนี่ เห็ดระเบิดละนี่ อันนี้ก็เห็ดนี่ ตุปูติปีอยู่มันเกิดนะอันนี้ก็เป็นอัน สวนหย่อมเลาะข้างๆบ้านนี่แหละ เห็ดอันนี้ก็เห็ด นี่ก็เห็ด เห็ดมันก็อ้อดีดีเลย เพราะว่าไม่รู้ว่ามันเป็นเห็ดเผือแต่ว่าเห็ดกินก็ได้เห็ดไม่กินก็ได้น่ะนะ มันก็เลยอัน ถ่ายให้เบิ่ง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ไม่ นี่มันก็เป็นป่านี่นะ ป่าทางระเบิดนี่ละ มันก็เป็นเห็ดเห็ดก็อ้อหลายหลายเห็ดก็กำลังอ้อ เด้ นี่ไหม แต่มันเป็นเห็ดเผลือนี่นะมันกินได้อยู่บ่พี่น้อง บ่แน่ หลายโลด คุณนะ เห็ดระเบิด จะมันเป็นเห็ดเผือป้านะเป็นแต่ได้เห็ดเป็นแต่ได้เห็ด พอดีมื้อนี้เลิกเรียนเร็ว เลิกเรียนแล้วมื้อนี้นะเลิกประมาณบ่ายสองมื้อนี้นะมีรู้จักเวลาเลิกบ่ายสองได้สงสัยครูเฮเลิกนี่เด้จะมันเป็นเห็ดเผือนี่นะ มันกินได้ป่ะพี่น้องคือจังเห็ดอัน คือจังเห็ดอันเห็ดอันบดบ้านเฮานี่แหม จะมันเป็นเห็ดเผือ พี่น้องรู้ป่ะว่าเป็นเห็ดเผือ เพื่อรู้จักกัน คอมเมนต์มาหน่อยเด้อจ้าเด้อ จะมันเป็นเห็ดเผือ ลองย่างเข้าไปเบิ่งตะป่านี่ดู เห็ดบดดอกใหญ่บ่นั่นนะเห็ดผืนนั่นนะ มันเท่าแล้วเห็นลายมือแล้วล่ะเห็นเป็นอาทิตย์แล้วล่ะมาโรงเรียนเป็นอาทิตย์แล้ว นะ เห็ดมันกำลังอ้อตะเปาะตะแปะ ป่าเห็ดอันนี้กับป่าเฮเบิดนี่ นี่ก็เห็ดเพิง เห็ดเพิงกำลังอ้อนี่เด้เห็ดเพิง นี่เห็ดเพิงเหลือง แกงก็แซ่บแท้น่ะ นี่ นี่ หลายรส ห้ามีกิห้ามีกินได้ละ หลายแล้ว เอาแค่นี้ละเด้อพี่น้องเด้อ มีได้พาเข้าไปเบิ่งทางป่าเด้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะเนาะ พอดีขี่รถจักรยานผ่านก็เลยถ่ายให้เบิ่ง บ๊ายบาย